สำหรับข่าวตัวนี้นะครับจะเกี่ยวข้องกับสกุลเงิน Japanese Yen นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันมีโอกาสที่จะกระทบกับราคาทองคำด้วยกระทบในที่นี้หมายความว่าอะไรมีโอกาสจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยได้รับแรงสนับสนุนขึ้นในระยะสั้นถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นจริงๆนะครับ ทางด้านของรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการคลังของประเทศญี่ปุ่นนะครับหรือที่เรียกกันว่าขุนคลังญี่ปุ่นเนี่ยเขาออกมาประกาศนะครับว่าให้จับตาดูตลาด Forex ของเราให้ดีๆครับหลังสกุลเงินเยนดิ่งต่ำสุดในรอบ 4 เดือนคำว่าเงินเยนดิ่งก็หมายความว่าคู่ UJ เนี่ยเขามีการขยับปรับตัวสูงขึ้นครับจนใกล้จะทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์แล้ว นายชุนอิจิซูซูกิรัฐมนตรีกระทรวงการคลังญี่ปุ่นเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวในวันที่ผ่านมานะครับว่าญี่ปุ่นนั้นกำลังจับตาความเคลื่อนไหวในตลาดปริวัติเงินตราต่างประเทศอย่างใกล้ชิดหรือว่าตลาด Forex และก็จะดำเนินการอย่างเร่งด่วนหากว่ามีความจำเป็นหลังจากที่เงินเยนดิ่งลงแตะระดับต่ำสุดในรอบ 4 เดือนเมื่อเทียบกับดอลลาร์ทั้งนี้นะครับเงินเยนอ่อนค่าลงแตะระดับต่ำสุด 151.82 ในระหว่างที่ข่าวตัวนี้ออกนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยอ่อนค่ามากกว่านั้นแล้ว ท่ามกลางกระแสการคาดการณ์นะครับว่าตลาด ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับกำลังมองว่าทาง BOJ หรือว่าธนาคารกลางของประเทศญี่ปุ่นจะไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเชิงรุกแม้ว่า BOJ จะได้มีการประกาศยุตินโยบายอัตราดอกเบี้ยติดลบในการประชุมเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาแล้วก็ตาม คำว่าไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเชิงรุกนี่มันคือยังไงคุณครับ คำว่าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเชิงรุกก็จะเหมือนกับธนาคารกลางสหรัฐและก็ธนาคารกลางของประเทศหลักอื่นๆครับที่มีการเดินหน้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะควบคุมหรือว่าสกัดเงินเฟ้อไม่ให้นะครับสูงเกินไปให้มีการปรับตัวลดลงมาสู่เป้าหมายที่เขามองเอาไว้แต่สถานการณ์ในประเทศญี่ปุ่นนั้นกลับแตกต่างกันออกไปครับเพราะว่าประเทศญี่ปุ่นนั้นไม่ได้ต้องการที่จะสกัดกั้นเงินเฟ้อให้มันสูงเกินไปแต่เขาพยายามที่จะประคับประคองให้มันอยู่ในระดับที่ 2% ครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่ประเทศญี่ปุ่นต้องการให้เงินเฟ้อกลับขึ้นนะครับประเทศอื่นนะต้องการให้เงินเฟ้อกลับลงมาประเทศญี่ปุ่นต้องการให้เงินเฟ้อกลับขึ้นไปอยู่ในระดับ 2% นี้แบบยั่งยืนครับ ทางด้านของนักลงทุนก็เลยมองว่าถ้าเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยก็คงจะไม่ได้แบบว่าขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องหรอกนะครับนี่คือสาเหตุหลักครับที่ทำให้สกุลเงิน Japanese Yen เนี่ยพลิกโผเลยนักลงทุนครับจากโดยปกติและตามพื้นฐานการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั้นจะทำให้สกุลเงินเนี่ยปรับตัวแข็งค่าแต่การขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางญี่ปุ่นกลับทำให้เงินเยนอ่อนค่าอย่างรุนแรงเลยครับก็เลยส่งผลทำให้กราฟ UJ นั้นปรับตัวขึ้นมาจนถึงณปัจจุบันนี้แต่จากในส่วนของตัวข่าวที่มีการรายงานมาสิ่งที่ผมต้องแจ้งกับนักลงทุนให้เฝ้าระวังก็คือว่าถ้าสกุลเงิน UJ นะครับซึ่งใกล้จะขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์คล้ายๆกับราคาทองคำอีกแล้วถ้าเขาได้ขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่เมื่อไหร่แล้วแล้วก็ เราต้องระมัดระวังในเรื่องของการโดนทุบตลอดเวลานะครับ เขาจะทุบในช่วงเช้าๆใช่ไหมคุณครับเพราะว่าตลาดญี่ปุ่นเปิดช่วงเช้าไม่เกี่ยวเลยครับ การทุบลงมาของตัว UJ สามารถทุบได้ตลอดเวลาบางครั้งเคยเกิดขึ้นนะครับในปีก่อนๆในประมาณ 4-5 ทุ่มในช่วงสิ้นสุดตลาดยุโรปสกุลเงินนะครับคู่ UJ เนี่ยก็ปรับตัวโดนทุบลงมาก็สามารถเกิดขึ้นได้ดังนั้นคนไหนก็ตามที่ติด หน้า sell สำหรับคู่สกุลเงินที่จับคู่ด้วย JPY อยู่นักลงทุนตั้ง TP ให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันได้เกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นแบบไวมากแบบฉับพลันเลยในชนิดที่ว่าบางคนเนี่ยปิดออเดอร์ไม่ทันบางคนกลับเข้ามาดูกราฟอีกทีเอ้า UJ ลงมาตอนไหนครับเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นเลยครับเพราะอะไรการแทรกแซงตลาดจะโดนทุบเสร็จปุ๊บและก็เด้งกลับขึ้นไปเลยครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนอย่าช้านะส่วน UJ ถ้าเกิดว่าโดนทุบลงมาหนักๆจริงๆถามว่ามันสามารถหนุนให้ราคาทองคำขึ้นได้ไหมก็ต้องบอกเลยว่าสามารถหนุนให้ทองคำขึ้นได้นะครับแต่ก็จะเป็นเพียงแค่ปัจจัยทางอ้อมนะมันก็จะไม่ได้ทำให้ทองแบบบินทะยานกระฉูดอะไรขนาดนั้นครับลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นี่คือการแจ้งเตือนนะครับนักลงทุนขอบพระคุณครับผม สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ Swap ฟรีค่า spread ถูกนะครับนักลงทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ Ultra Low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง 1,500 US ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วยซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกันยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ Interstellar Group นะครับผมมีโปรโมชั่นใหม่ประจำปี 2024 ซึ่งเรียกได้เลยว่าเป็นโปรยาวจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับกับเงื่อนไขง่ายๆเทรดให้ครบ lot size ตามที่ทางโบรกเกอร์กำหนดไว้แลกเลยไม่ต้องรอลุ้นนะครับนักลงทุนครับรางวัลสูงสุด 9,999 ล็อตแลก BYD Dolphin นะครับผมซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่กำลังมาแรงมากก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะมีผู้โชคดีในปีนี้นะครับ Pepperstone ตอนนี้มีแคมเปญและโบนัสให้สำหรับ IB ที่เคยทำกับโบรกอื่นและย้ายมาอยู่กับ Pepperstone นะครับ โดยมีโบนัสให้สูงสุดถึง 10,000 US ดอลลาร์เลยทีเดียว โดยจะมีข้อกำหนดด้วยกัน 3 อย่างก็คือ 1. ลูกค้า IB จะต้องทำการฝากเงินขั้นต่ำ100 US ดอลลาร์ 2. ลูกค้า IB นั้นจะต้องทำการเทรดขั้นต่ำ5 lot size หรือ Commodity 10 lot size ขึ้นไปนะครับข้อที่ 3 เราจะทำการจ่าย rebate ให้ต่อการเทรดของลูกค้า First Time เริ่มต้นที่ 50 US ดอลลาร์เมื่อลูกค้า IB มีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดทั้งการฝากเงินและการเทรดกับทาง Pepperstone แล้ว ทางโบรกเองนั้นจะทำการจ่ายเงินเข้าบัญชี rebate ของนักลงทุนภายในวันที่ 31 มีนาคมนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์การเปิดบัญชีอยู่บริเวณแถวๆตรงคอมเมนต์แล้วก็เรียนเชิญทุกคนนะครับ Pepperstone กับโปรโมชั่นต้อนรับตรุษจีนนะครับ เพียงแค่นักลงทุนทำตามเงื่อนไขที่โบรกเกอร์กำหนด จะมีโอกาสได้รับโบนัสสูงสุดถึง 2,888 US ดอลลาร์เลยทีเดียว รายละเอียดอยู่ตรงแคปชั่นแล้วนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะ